รักมากมายจริงๆนะคะแม่รักมาก คนน่ารักนะ
อ๋อคุณย่าก็ถ่ายเหรอ
ถ่ายคุณย่า
ถ่ายคุณย่าเหรอ
หลายๆ ค่ะหลายๆครั้งนะคะ
กดตรงนี้เหรอไอ้ถ่ายไหนกดไหน
ฮะ กดตรงนี้ค่ะตรงนี้นะแบบนี้อาจจะ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
อย่าเอามือไปใส่ตรงนั้นแล้วก็ได้วีดีโอ
อ่ะคุณย่าเข้าไปเลย ไม่ห่างๆหน่อย ห่างๆหน่อย อ้าว เอาลีโอหันมาเน่ โอ้ยไม่รู้จะดีป่ะนะคะลองดูก่อน
ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะโอ้ย
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่ดีเดี๋ยวตอน
นะ
เหรอ
จ้าจ้า
ไว้ตอน
ได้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  เดี๋ยวไอ้ย่าตึงไปหาเอียลูกอยู่ไหนเดี๋ยวไปหาอีกไม่ดีเดี๋ยวไปถ่ายใหม่
เก่งเนาะ
จ้า จะลง YouTube ลง YouTube อย่า YouTube ช่องไอ้ย่า
ยังบอกเป็นเลย
น่ารักอ่ะไอ้ย่านักกัน เขาน่ารัก น่ารัก และชอบมากเลยเดี๋ยวนี้ไม่แกล้งไม่เพนนานแล้วนะเนาะ แกล้งไม่เพนชอบเล่นไม่เพนแย่นะตั้งกล้องแล้วก็ แย่ไม่เพนชอบ
น้องก็ติดตามเขาตลอด
แหละอ๋อเนาะเป็นคนบ้านเฮาบ้านเนาะเป็นคนเหนือเนาะ
น้องอยู่แปดเจ้า
แต่โอ
ไปอยู่จังหวัดนนท์เมินน่ะ
อ๋อ
อยู่จังหวัดนนท์ตั้งแต่ปี 37
นี่อีสานนะอายุแกเนาะ60แล้วก็ลูกก็แค่ขางไปไหนความที่ว่าลูกก้นปันขางแม่เดินทางโอ้ใครก็ได้กอดลูกแล้วสมใจละเหลือ
น้องก็64
อ๋อจันหอมกำลัง60เจ้า60ได้สัก2-3 เดือนเนี้ย เงิน
ย่าง65เจ้า
เจ้าแม่80ปลายมีแม่อยู่แม่83 แล้วเจ้า
น้องบ่มี พี่บ่มีแล้วแม่ไปหมดแล้ว
นี่เงินผู้สูงอายุเก่าให้แม่หมดอะไร วันแม่นี่จะให้แม่หมดอ่ะ
พ่อก็เสียไปปีแล้ว
คนอย่างมันน่าฮักอ๋อ
2 ปี
น่าฮัก ภูมิใจเนาะ ภูมิใจ
หลานดีเขาก็ไปด้วย
ไปด้วยเปิดแล้วโอ
นะ
้
แม่
น่าฮัก น่าฮักน่าฮักขนาด
ลูกไฟก็เป็น อยู่เจียงไฮ้เหมือนกันเจ้า อยู่ ท่าขี้เหล็ก
อ๋อลายปุ่นแหละ
เจ้า แล้วก็หน้าเขาอยู่ แม่สาย
แม่ลูกจะเป็น
ไปมันต้องไปมัน
น่าสงสารลูกอ่ะเราก็ถ่ายลูกเอ้ยดูยิ้มเนาะเหนื่อยก็เหนื่อยเนาะร้องเพลงเนาะ
แม่ต้อยไปไหนแล้วแม่ต้อย
เอาใจแม่แม่
ฮะ บนให้ลูกร้องจบ
แทนที่จะบนได้มัน
แทนที่จะบนยาว
ใครบนน่ะทำไมไม่บนให้จบงานก่อน
<laughs> ดีนะเนาะลูกลงเวที
บอกว่าให้ลูกร้องเสร็จกันนะหลวงพ่อดำ
บนทำไมไม่บนให้จบงานไปเลย
ใช่ไหม เล่นสะใจมากเลยเนาะเต็มที่มากเลย
โอ้ยใครได้ถ่ายแล้วก็ออกมาเลยนะ
เปลี่ยนกันวะวันนั้นหัวเราะที่แม่เพนเข้าแถวนะแม่เพนก็ถ่ายนะอยู่ที่แซวแม่เพนเล่น แม่เพนน่ารักอันนั้น <laughs> กอดกันแล้ว กอดลูกชายแล้ว แม่เข้าไปกัน แม่ ลมขอบคุณลมใต้ปีกลูกทุกคนนะจ๊ะนะคะเนาะขอบคุณมากๆ ลูกน่ารักนะจ๊ะ
ถ่ายเร็วๆลูกร้องเพลงด้วย
แล้วร้องโอ้เล่นเนาะ เต็มที่เลยเนาะ
เต็มที่เลยวันนี้
เต็มที่มากเลย
เสียงแห้งๆด้วยวันนี้ลูก
ใช่ไหมเราไม่ได้ขับรถด้วยนั่งเครื่องเนาะ
พี่เขาจะแบบ
อ๋อ เออนั่นนะอันนี้ดีใช่เขาเป็นเนาะที่เกรงใจคนนิสัยดีไง <laughs> วันนี้เดียวนิสัยดีน่ารักจะตาย แล้วเป็นคนตรงนะเนี่ยเป็นคนตรงๆนะเนี่ย แล้วก็เป็นคนตรงๆนะเนี่ย บางทีเห็นตรง ตรงมากเลย ตรง น่ารัก
แม่ไก่มาเฝ้าของ
<laughs> แม่ก็จะถ่ายด้วย